สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับใน ตอน ดึกๆหน่อย ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแล้วครับว่า แหมสภา มันทีเดียวครับ เป็นการ ชิงไหลชิงไหวชิงเหลี่ยมกันนะครับ ก็บางคนไม่ทัน ก็พลอยฟ้าพลอยฝนกับเขาไปด้วยนะครับ อยากได้เกินเหตุอยากได้ตามใจตัวเอง นะครับ ตีความ แบบว่าไม่เข้าท่า ก็ต้องบอกกันแล้วครับว่า การมีปัญหาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คุณต้องเข้าใจบริบทของการทำงานด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอย่างผู้นำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเองนี่ครับเขาก็ต้องการนะครับต้องการอะไร ต้องการ ที่จะให้มันสะอาด ไม่มีปัญหาครับ ในเรื่องการทำงาน สุดท้ายเป็นไงครับ ก็เกิดปัญหาจนได้ครับ เขารู้ว่าถ้าดันต่อไปครับเสียงสวมันไม่ถึง นะครับมันก็จะมาออกมาอีกรูปแบบหนึ่งครับ มันจะเดินต่อไปไม่ได้ครับ เขาก็เลยหาวิธีการครับ การดึง นะครับ เวลาเขาดึง คุณก็มีปัญหาอีก ต้องบอกมีปัญหาอีกครับ เพราะคุณอยากได้อย่างใจนี่แหละเขาบอกว่า ทำอะไรมันรีบร้อนก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มันก็สร้างปัญหาให้กับพวกพรรคพวก มันก็สร้างปัญหาให้กับ กลุ่ม หรือการทำงานนะครับ ก็เคยมีปัญหามาแล้วครับยุบพรรคก็เคยยุบมาแล้วครับ ในกรณีแบบนี้ครับไม่ฟังใครใครเตือนก็ไม่ฟัง นะฮะ สุดท้ายครับ ก็ไหลไปตาม เขาครับเป็นกลล่อหลอกของเขาครับ เป็นไงครับ สุดท้ายมันก็เป็นรูปแบบนี้ครับออกมาแถลงข่าว นะครับต่อว่าต่อขาน ทั้งๆที่ไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยเองเขาไม่ไม่อยากแก้นะเขาอยากแก้ครับ แต่ด้วยเหตุผลครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่แล้วครับ เขาอ้างนะครับก็ไปกล่าวหาว่าเขาดึงไม่อยากแก้เอ้า เวลาเขาจะร่วมไม้ร่วมมือให้ความร่วมไม้ร่วมมือครับคุณก็มีปัญหา ผมวิจารณ์ไว้ก่อนนั้นด้วยซ้ำไปครับ ก่อนที่ จะถึงวันเข้าสภาผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำไปครับ ว่า หนึ่งครับถ้ามีความจริงใจ นะครับถ้าไม่เล่นรถโชว์กันต้องบอกงั้นไม่เล่นรถโชว์ครับเอาหน้าอยู่คนเดียว นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ พรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะแก้ไข แก้ปัญหาครับเขาเป็นผู้ใหญ่ครับ เขาเป็นผู้ใหญ่ สุดท้ายเป็นไง นะครับ เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาก็มองอะไรที่มันรอบคอบครับ เขาบอกให้ยื่นศาลก่อน หลายคนก็บอกไปยื่นทำไม เออทำไมไม่จัดการเลยทำไมไม่ทำเลยครับ เอ้า ถ้ามีปัญหามาแล้วมันยิ่งยากกว่านี้ครับ นะ ถ้าเกิดว่า คุณผีผามทำครับ โดยไม่ฟังเสียงคนที่ตัดสินคุณเลยเนี่ย มันจะมีปัญหาครับ มันต่อความยาวไม่ได้นะครับ มันต่องานไม่ได้ แต่คุณน่ะกระดันทุลังครับ ไปโดนเขาหลอกไง ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วไง เห็นไหมฮะ ปรากฏว่ามันคาราคาซังกันแล้วทีนี้ ผู้ใหญ่เตือนก็ไม่ฟังครับ ผมถามอ่ะ ถ้าคุณร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้ มันจะทำอะไรได้ครับ ผมบอกเลยมันจะทำอะไรกันได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณไม่ฟังไงฮะ คุณจะเอาแต่ใจครับ คุณคิดว่าคุณอ่านอ่านกฎหมายออกคนเดียวครับ แต่เข้าใจครับ เราบอกว่าบริบทของกฎหมายเป็นแบบนี้ครับ แต่พอทำมาแล้วจริงๆครับ ก็เหมือนการการแถลงนโยบายของพรรคของคุณไง คุณบอกว่าทำไมมันผ่านล่ะ กกต.ก็ให้ผ่านครับ แต่คนที่ตัดสินน่ะทำไมเขายุบพรรคคุณล่ะ คือองค์ประกอบต่างๆเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าเขาพูดมาแล้วมันผ่านเลยที่ไหนล่ะครับ ขนาดทำตามเขาแท้ๆยังผิดเลย ผมถามหน่อย เดินตามเขานี่ยังผิดเลยครับ ไอ้คนนำหน้าไม่ผิด ไอ้คนทำก่อนนี่ไม่ผิดครับ ไอ้คนหลังเนี่ยครับ เต็มประตูเลย นั่นหมายความว่าไงครับ มันก็ต้องฟังครับ ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงครับ เขาเตือนเขาแนะแล้วครับ ไม่ฟัง นะครับ เราไม่มั่นใจเราก็ถามต่อ ถามอีกครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมั่นใจครับ แล้วเราค่อยมาเดินต่อ คุณผิดพลาดมากี่ครั้งล่ะครับ มันเป็นบทเรียนไหม ไม่ได้เป็นบทเรียนเลยครับ เอามันอย่างเดียวครับ ถ้าพลาดมาเนี่ยมันถึงขนาดยุบพรรคเลยนะ ไอ้พวกอีแอบต่างๆมันถึงออกรูปรูปลักษณะอย่างนี้ไง แต่คุณก็ไปบ้ากับเขาเองครับ ต้องบอกไปบ้าเขาเอง อยากได้เกินเหตุ อยากหักด้ามพระด้วยเข่าครับ หรือคิดว่าในอนาคตมันไม่มีอะไรแล้วครับ มันจะเหลือสักกี่คน มองภายภายภายภาคหน้าบ้างสิ ว่าอนาคตของพรรคจะเป็นยังไงครับ อนาคตทางการเมืองจะเป็นยังไง ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ที่พรรค ใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยเขาพิจารณาครับ เพราะเขาโดนมาแล้วครับ ที่เขาบอกว่า อย่าว่าผายลมเลยครับไหว้พระยังผิดเลยผมบอกเลยครับ นะบางครั้งเนี่ยไหว้พระยังผิดเลยครับบอกไหว้ไม่สวยไหว้แบบไม่จริงใจเออ แล้วคุณจะเอาอะไรมาเทียบล่ะครับ คุณอะไรมาวัด ว่าคุณทำถูกทุกเรื่องเขาชี้มาแบบนี้ทำได้เลยครับ ความรอบคอบไม่ดีเหรอครับ ดีเสีย แต่คุณไม่รอบคอบเลยครับ บางทีคุณก็หลง หลงคิดว่าตัวคุณตัวคุณเองเก่งครับ คุณมีเสียงเยอะ ไม่ฟังใครเลยครับใครเตือนก็ไม่ฟัง แถมยังมาต่อว่าเขาอีกครับ ออกมาแถลงข่าวครับเอาหน้า โยนความผิดให้กับคนอื่นครับ ว่าไม่มีความจริงใจในการแก้ไขครับ ความจริงใจเนี่ยมันเกิดจากอะไร ความมุทะลุเหรอ ทำคิดแล้วทำเลยเหรอ มันไม่ใช่ครับความจริงใจนี่ครับหนึ่งมันต้องรอบคอบครับ ทำแล้วไม่เกิดปัญหาอย่าลืมว่าเป็นกฎเกณฑ์ของประเทศนะครับเป็นรัฐธรรมนูญของประเทศ ต้องพิจารณาครับ เขาวางโครงข่ายไว้หมดนะครับวางกฎเกณฑ์ไว้หมดครับผิดนิดผิดหน่อยครับเป็นการล้มล้างแล้ว แล้วคุณจะเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ศาลก็ชี้มาแบบนี้ครับสามารถทำได้ครับรีบทำครับ ข้อหนึ่งข้อสองจะทำยังไงครับประชาวิจารณ์ยังไงครับ ผมวิจารณ์มาก่อนนั้นซ้ำครับก็ไม่ฟังกัน นะครับผลสุดท้ายก็ไปตกหลุมพรางเขาครับเดินตามสวสีน้ำเงินเขา คุณเก่งเหรอ คุณวิเศษเหรอ คุณมีอำนาจเหรอครับ ผมเห็นถึงเวลาจริงๆคอตกครับ ตั้งมากี่พรรคแล้วครับ พิจารณาบ้างสิครับว่าความผิดพลาดของตัวเองมีอะไรบ้าง ทำยังไง และยังไง ฟังคน ที่เขา อาบน้ำร้อนมาก่อนสิครับ อย่ามุทะลุครับ มันไม่มีอะไรได้ดังใจหรอกครับ มันไม่มีอะไรสมหวังได้ทุกอย่างหรอกครับ ขนาดคุณมีเสียงข้างมากนะครับคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณยังไม่ได้เป็นเลยครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะแบบนี้ไง เขาไม่เชื่อมั่นเขาไม่เชื่อถือไงครับ แต่เวลาที่จะเอาจริงเอาจังครับ คุณกลับไม่ฟังครับเวลาเขาเอาด้วยคุณก็ไม่ฟังเขาครับ ว่าขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ครับคุณบอกว่าจะไปกลัวทำไม ปอดแหกอ้าว มันเข้ากันที่ไหนล่ะครับ การทำงานใหญ่มันต้องรอบคอบครับ หลังรั่ว หลังบ้านโว ให้เขาขย่ำได้ครับเพราะว่าเขาเก็บทุกเม็ดอยู่แล้วครับผิดพลาดเมื่อไหร่ครับ นักร้องก็รออยู่แล้ว นะ และองค์กรต่างๆที่ มีอำนาจตัดสินครับ ก็รออยู่แล้วครับ องคาพยพเนี่ยองคาพยพทั้งหมดเนี่ยครับไม่ได้เป็นใจเลยครับทำไมคุณไม่ระวังล่ะครับ คุณรู้ว่าเดินเดินเร็วๆไปเนี่ยก็อาจจะเหยียบหนามเหยียบแก้วก็ได้ เพราะหนทางแต่ละเส้นทางเนี่ยครับมันเป็นขวากหนามเท่านั้นครับ ทำไมไม่ฟังล่ะครับ เตือนแล้วไม่ฟัง นั่นหมายความว่าคุณมุทะลุครับ เกิดความผิดพลาดมาก็ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นนะครับ ที่เขาบอกว่า ยุบบ่อยๆมันก็เละเองครับ มันก็น่าจะจริงครับ ไม่ใช่ยิ่งยุบยิ่งโตนะครับ ยุบบ่อยๆเละเลยครับ กระแสไม่มีครับคนที่จะเข้าพรรคก็ไม่มี นะครับ ความมุทะลุดุดันครับ การไม่ฟังใครเลยนี่ครับ การอวดดีนี่ครับ ทำให้ผิดพลาดมาแล้วกี่ครั้งครับ นะฮะ จะยุบกันอีกที อย่างนั้นเหรอครับ จะสู้กันแบบนี้เหรอฮะ ล้มล้มลุกลุกล้มล้มลุกลุกอย่างนี้เหรอครับ ต้องตั้งสติสิครับ สติต้องกลับมาผมบอกแล้วต้องกลับมาครับ นี่เขายังไม่ได้ปั่นเลยครับ เขาหลอกหน่อยไปกับเขาแล้ว นั่นหมายความว่าความผิดพลาดของคุณนี่ครับ มันมีอยู่ตลอดเวลาครับ อาจจะตั้งใจจริงครับ แต่เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองนี่ครับ คุณยังไม่ทันเขาเลยครับ ยังไหวตัวไม่ทันเลย อย่างที่เห็นครับ บางคนไปนั่งนอนก่ายหน้าผากอยู่ครับตอนนี้ หลังจากออกจากสภาผู้แทนราษฎรมาครับ มาคำนวณแล้วมาคิดแล้วครับโอ้มันเป็นแบบนี้เองครับ ทำอะไรให้ไต่ตองก่อนครับมันเป็นงานใหญ่นะครับงานระดับประเทศการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ผิดพลาดไม่ว่าจะพรรคคุณพรรคผม หรือคนที่ไปเกี่ยวข้องครับเห็นไหมนะ สี่สิบ สี่สิบสี่สสนะ ตอนนี้ครับเหมือนตายทั้งเป็นอยู่ตอนนี้ คุณยังไม่ฟังอีกเหรอ คุณยังไม่คิดอีกเลยครับ ว่าบ้านเมืองเป็นยังไง เล่ห์เหลี่ยมคุณนี่ครับต้องบอกว่าเด็กอมมือเลย ไม่สามารถที่จะไปสู้ใครได้หรอก ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ